สวัสดีครับพบผมอิเล็กทรนิกส์คนเมืองนะครับ อ่า วันนี้มารีวิวอีกตัวหนึ่งนะครับ ตู้เชื่อมนะครับ ตัวนี้เป็นตู้เชื่อมสามระบบครับ มีฟักคอด้วยนะครับ เป็น MIG นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ็ม เอ ครับ ตอนนี้เราเชื่อม เอ็ม เอ็ม เอ นะครับ ผมจะเร่งสุดเลยนะครับ ตัวนี้มันบอกว่า แปดร้อย วัตต์นะครับ แปดร้อย แอมป์นะครับ เดี๋ยวจะวัดแอมป์กันนะครับ อ่า เราจะดูว่ามันจะถึงหรือเปล่านะครับ แอมป์แปดร้อยจริงหรือเปล่านะครับ ผมจะเชื่อมนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเราจะดูมิเตอร์นะครับ นี่นะครับ นี่คือเชื่อมนะครับ เราดูมิเตอร์นะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ แอมป์นะครับ ไม่มีระบบฟังก์ชันช่วยตัดนะครับ นี่นะ ก็คือแตะปุ๊บคือติดเลยนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับ เก้าสิบเก้า แอมป์ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ หนึ่งร้อยสอง แอมป์ หนึ่งร้อยสี่ แอมป์นะครับ อันนี้ต้องปรับมิเตอร์ไปที่ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ อ่า ดูไปพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้วัดขั้วบวกนะ ขั้วบวกนะครับ นี่นะครับ หนึ่งร้อยสิบสาม แอมป์นะครับ อีกมิเตอร์ฟุก มันก็บอก หนึ่งร้อยสอง แอมป์นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ ไม่ได้มากกว่านี้นะครับ หนึ่งร้อยสาม แอมป์โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ กับตู้ยี่ห้อนี้นะ ตู้ยี่ห้อเก่าอีกอันนึงอ่ะ คันกินโฮมหน้าตาเหมือนกันเป๊ะนะครับ ต่างกันแค่สีและสกรีนโลโก้นะครับ แต่แอมป์จะได้น้อยกว่านี้หน่อยนึง นิดนึงนะครับ อันนี้ก็ถือว่าได้เยอะกว่านิดนึงนะครับ แล้วราคาตัวนี้ถูกกว่านะครับ ซื้อมาพันกว่าบาทครับ พันเจ็ดแปดสิบนะครับ มีแถมลวดมาด้วยนะครับ ใส่ไอตัวนี้ได้ด้วย ลวดฟักคอนะครับ ใส่แก๊สไม่ได้นะครับ ด้านหลัง นี่ ไม่มีช่องให้ใส่แก๊สนะครับ คือเราแต่มีบุบนิดหน่อยนะ ส่งมานะครับ แต่ก็โอเค สมราคาครับ ไม่ซีเรียสนะครับ โอเคนะครับ จบคลิปเท่านี้นะครับผม วัดแอมให้ดูแล้วนะครับ ร้อยสิบนิดๆนะครับ สวัสดีครับ